ตะกี้ stream หลุดครับ <coughs> สวัสดีครับตะกี้ stream หลุดครับ เซิร์ฟเวอร์บอสคิงครับ พี่ครับมันมีวิธี auto farm ที่ no ban ไหมครับ อันนี้พี่ไม่รู้ครับลองศึกษาดูครับ พี่ก็ไม่แนะนำนะครับอย่าทำผิดกฎของเกมเลยนะครับ เล่นแบบตามที่เรามีครับ ไม่ต้องไปโกงมัน ขอล็อกหน่อยครับ ไม่ให้ครับ ก็ แนะนำให้ไปฟาร์มตามเบอร์ BFG ครับ ก็ได้แล้วครับบล็อกเดียว หาง่ายๆครับ ไม่ยาก จริงๆ ผู้เล่นใหม่แทบไม่ต้องขอกันแล้วนะครับ ผมแบบอยากจะพูดเลยครับ เพราะว่า บล็อกมันหาง่ายครับเดี๋ยวนี้ ไม่ได้หายากเหมือนแต่ก่อน ถ้าแต่ก่อนผมก็อาจจะให้อยู่ครับ ผมอายุ 18 ปีครับ ฟาร์มไซเอนดีไหมครับ ดีไหมครับ ก็ดีครับ แต่ว่าต้องทำเยอะครับ ทำสัก10,000ไซเอนครับ พี่ขาย DL ป่ะครับ เลิกขายแล้วครับ อะไร How many game จริงครับจริง เอา ก็ 2,000 เกมไงครับ ก็ในสตูครับ <coughs> ตอนนี้พี่มีกี่ BL DL Vlog ตอนนี้ในตัวมีไม่ถึง 2 เดียวครับเนี่ย นี่คือ ในตัวนะตอนนี้ครับ ก็จนครับ ช่วงนี้จนมากเลยครับ <laughs> รู้จักครับ CDL ควรทำอะไรดีครับ ก็ไปซื้อ ไซเอนเวอร์ก็ได้ครับ ซื้อหมดเลยครับ CDL แล้วก็ จากนั้นเวลาว่างก็ไปฟาร์มตาม BG เวอร์ครับ เวอร์บอสคิงครับ พี่รูทฟาร์มดีป่ะครับ ไม่แนะนำครับ อย่าไปทำผิดกฎของเกมเลยครับ อย่าไปออโต้เลยครับ ถ้าพี่ย้อนเวลาไปช่วงเซตฮาโมได้พี่จะอยากกลับไปป่ะ ถ้ามันย้อนได้ก็ไปครับ <laughs> จะไปซื้อเบอร์แรงๆนะครับ พี่ครับเคียวสีเขียวหาได้ที่ไหนล่ะครับ มันชื่ออะไรล่ะครับ ไม่รู้ว่าเคียวสีเขียวคืออะไรครับ เวอร์เนมบอสคิงครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปซองไทยกันดีกว่าครับ <coughs> ตอนนี้ควรแมสอะไรดีครับ ตอนนี้ ยังครับ ต้องมีทุนก่อนครับ ถ้าจะแมสจริงๆ อย่าลืมมาเลทเวอร์นี้ด้วยนะครับ เวอร์ซองไทยครับ มีเพลงไทยให้ฟังกันครับ ผมเกลียด Ubisoft มากเลยครับครับ 40 เดียวลงทุนอะไรดีครับ 40 เดียว ราคาแม็กแพนมันก็ทะยานนะครับ <laughs> ว่าจะทีแรกแม็กแพนมันไม่ขึ้นขนาดนี้ก็จะแนะนำให้ไปทำ BFG เวอร์แต่ว่า ตอนนี้ก็ซื้อไม่ได้ก็ต้อง40 เดียวเราก็ต้อง ทำไซเอนเวอร์ครับ สัก 5,000 ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่ากำไรก็ช้าครับกว่าจะได้ทุน ดีค่ะพี่โบ๊ทหวัดดีครับหวัดดีครับ ฟาร์มอะไรดีครับ ฟาร์มแชนกับเลซี่กิจครับ เลือกเอาครับ จะฟาร์มอะไร พี่เลแมนขึ้นราคาแพงมากจาก 41 เดียวตอนนี้ 65 แล้วล่ะครับ ครับ ตอนนี้มันราคาขึ้นเยอะครับ ฟาร์มอะไรรวยที่สุดครับ ถ้าจะรวยที่สุดก็ ไม่มีครับ ตอนนี้ถ้าจะฟาร์มอะไรรวยที่สุด ฟาร์มไหนคุ้มสุดดีกว่าครับ จะคุ้มทางวอลล็อกหรือว่าจะคุ้มทางเกมครับ ต้องแบบผมพี่โบ๊ทกีเกอร์อะ <laughs> มันอยู่ที่ดวงครับเกเกอร์ แต่ว่า เห็นว่าได้ไว้คิดตันเยอะเลยไม่ใช่เหรอ อยู่ซื้อซองไทยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ครับแล้วที่ขุดสีทองทำไงอ่ะ ซื้อในโกโดเคนครับ ก็นี่ครับในสตูนะครับ ก็มาซื้อเลยครับ Golden Pickaxe เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ ขายเพชรช่วงเทศกาลไหนดีที่สุดครับ พี่คิดว่าช่วงวาเลนไทน์ก็ได้ครับ ช่วง ซัมเมอร์ก็ได้ครับ รอดูครับ ซัมเมอร์ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ก็เก็บเพชรไว้เลยครับ ฟาร์มเก็บเป็นกองเป็นกองไว้ แยกเป็น world ครับ ผมใช้เพชรซื้อเลแมน2อัน คุมวอลล็อก คุมวอลล็อกคืออะไรครับ ผมเสียวอลล็อกไปกับ CN หมดแล้ว เศร้าเลย ก็ซวยไปครับ <laughs> พี่มีวิธีอะไรบ้างเวลาฟาร์มทุบบล็อกแล้วไม่เบื่อ ก็ถ้าจะแก้เบื่อก็ต้องเปิดเพลงครับ แล้วก็ดูหนังไปด้วยครับ ก็ไม่ต้องดูจอที่เราฟาร์มครับ แล้วก็เอามือกดกดไปครับ ฟังเพลงไปครับ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเบื่อจริงๆก็พักก่อนครับ พักไปเล่นเกมอื่นครับ ไปดูหนังฟังเพลง ไปเดินเล่นวิ่งเล่นครับ ประมาณนี้ครับ ขับรถเล่นอะไรอย่างนี้ครับ พี่ดูทีวีอยู่เหรอครับ ไม่ครับ เวอร์ไหนมี VFG ฟรีบ้าง ไป ฟิลลิสดูครับ ใช้เลแมนฟาร์มไม่เบื่อ เบื่อครับ เบื่อ ถ้าฟาร์มมันก็เบื่อครับ ถ้าฟาร์มแบบฟาร์มไม่อยู่จริงๆ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้า Account ให้ดูครับ ฟาร์มจนเลเวล 125 นะครับ เบื่อมากครับ ใช้เลแมนนี่แหละครับ ผมโดนเรียกครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันครับ